สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ Toyota Hilux Vigo สองจุดห้า ตัว E ปี สองพันหก ค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะคันนี้ คันนี้เป็นรถตัวเตี้ยแต่งสูงนะคะ ขับดีมากค่ะ สีถือว่ายังสวยอยู่นะคะ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน ภาษีไม่ขาดค่ะ ใช้ยาวไปถึง ยี่สิบหก มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าเลยค่ะ รถขับไปแล้วกว่า สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลเมตร ระบบเกียร์ธรรมดา ระบบเกียร์ดีเข้าครบใช้งานได้ดีตามปกติเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เครื่องยนต์สวยสมบูรณ์ปกติขับทางไกลได้สบายเลย คานหน้าเดิมสวยแผ่นเพจอยู่ครบ น็อตซุ้มซอกต่างๆ สภาพดีไม่มีขยับค่ะ รถสวยพร้อมใช้มาก ช่วงล่างดี เลี้ยวซ้ายขวาไม่มีเสียงดัง แชสซีสวยครบสมบูรณ์ไม่ผุไม่สนิมพร้อมลุยสุดๆเลยค่ะ กระบะไลเนอร์ลอนกระบะสวยๆ ท้ายได้บางเดิมเลย ล้อแม็กนอกสวยๆนะคะ ขอบยาง สิบหก นิ้ว ยางสวยดอกยางหนาๆ ใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ ภายในสวยสะอาดเรียบร้อย เบาะผ้าคู่หน้าสวย มีริ้วรอยคราบเปื้อนบ้างเล็กน้อยตามการใช้งาน เบาะแคปปรับแต่งใส่ชุดเครื่องเสียงสวยๆเลยค่ะ คอนโซลหน้าสวยครบ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีตามปกติ ไม่มีชำรุดหรือแตกหักใดๆค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลย เครื่องเสียงกระหึ่มเบาๆหนึ่งชุดนะคะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบาน รถสวยพร้อมใช้ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน ภาษีใช้ยาวถึงปีหน้า พร้อมบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยค่ะ โดยมีค่าบริการคิดตามระยะทางนะคะ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีครบ มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถอยู่ศูนย์ศิลปชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรติดต่อนัดดูรถ แล้วไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ สี่สองหก สามห้าหกสี่ และเบอร์ ศูนย์แปดห้า ห้าสามเก้า ห้าหกสองสี่ ได้เลยค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามากันได้ตลอดเลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ